สวัสดียามบ่ายครับวันนี้ ข้าว กะเพรา ไข่ดาว ผัด เขาเรียกอะไรนะ ผัดอะไรนะ
ผัดพริกแกง
ผัดพริกแกง <coughs> หมูใส่ถั่วอร่อยมากเลย อร่อยจริง
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงอร่อยมากเลย
ใส่ถุงไหม
อร่อย
ใส่นะ
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายค่ะ
อ๋อหน้าเหมือนแม่เลย ใช่ไหม มองมองมอง
ต้องบอก
อร่อยจริงๆ
อารมณ์ดี
หลังจากกินข้าวแม่อร่อยมา
อารมณ์ดี
อาทิตย์หนึ่ง คงจะอร่อยนะครับ แซ่บเลยพี่น้อง
หิวเขาก็บอกมาเลย
เดี๋ยว เงียบสูกัน อยากร่วมเฟรมนะ
เอาอีกแล้ว
อยากร่วมเฟรม อะไรวะ
แกชอบด่าคนรู้ไม่อยาก มาโดน
ไปโดดให้ตายจากกันหรอก
หืม
ดัง
ไม่อย่าง
ด่าไปโลดแล้วก็ตายจากกันหรอก
Love
นะ โอ้ โคตรกวนครับไป